คุณรู้จักเศษชิ้นส่วนคัมภีร์เฉพาะกาลปะ ไอเศษชิ้นส่วนคัมภีร์เฉพาะกาลเนี่ยนะ มันก็คือเศษชิ้นส่วนที่เราจะ drop ได้จากใน dungeon หรือว่าใน content ต่างๆอะนะ พอ drop ได้แล้วมันก็จะมาเป็นชิ้นส่วนอย่างนี้ อ่ะมันอาจจะเป็นคัมภีร์อย่างนี้ หรือว่าหินอย่างนี้ อันนี้คือเป็นชนิดเดียวกันเลย ถ้าเป็นอันบนสุดเนี่ย มันจะเปิดได้ สี่ถึงห้า ดาวแท้ monster ทันที แต่ว่าถ้าเป็นอันล่างเนี่ยก็คือจะสุ่มตั้งแต่สามถึงห้าดาว ซึ่งไอหินเนี่ยมันมีความสำคัญมากเว้ย เพราะว่าแม้เราจะแม้ผมจะเปิด scroll อื่นจนหมดเนี่ยแม้ใครจะเปิด scroll อะไรจนหมดเนี่ยที่ดองไว้เนี่ย เราก็จะเปิดไปแต่ว่าเราจะไม่มายุ่งกับชิ้นส่วนคัมภีร์เฉพาะกาล เพราะว่า อันเนี้ยไอหินเนี้ยมันมีผลต่อการเติบโตของ ไอ ดี ค่อนข้างมากเลย อันเนี้ย เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปในคลิปวิดีโอเนี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคนส่วนใหญ่เขารู้กันอยู่แล้วนะ แต่ผมขอ พูดหน่อยเผื่อบางคนเพิ่งเล่น Summoners War นะฮะ ไอ้คัมภีร์เนี้ย มันมีความพิเศษก็ตรงที่มันสามารถเลือก monster ที่เราจะสุ่มได้ อย่างถ้าเป็น monster ปกติเนี่ยถ้าเราเปิดได้ห้าดาวปกติอะสามธาตุหลักอะ มันจะสุ่มจาก monster เป็นสิบสิบตัวเลยใช่ไหมที่เป็นเกรดห้าดาว อ่า มันมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลม เออมันจะแยกกับคัมภีร์แสงสว่างและความมืดอีกทีนะ มันจะสุ่ม monster หลักสิบตัวให้เรามาตัวหนึ่ง แต่ว่าถ้าเรากดคัมภีร์เฉพาะกาลเนี่ย มันจะล็อกไว้ให้แค่สามตัว เออ มันจะสุ่มเอาจากสามตัว ที่มันกำหนดไว้ อย่างอันนี้ก็เป็นล่มน้ำพู่กัน ล่มน้ำขุยไฟเสือลมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะล็อก monster ตัวไหนบ้างเนี่ย มันก็จะ random ไปตามแต่ละสัปดาห์นะ ตามที่เขาจัดไว้ให้ เขาจะจัดไว้ให้สัปดาห์ไหนเป็นยังไงก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่า ถ้าแบบว่า ผมอยากจะเปิด scroll คัมภีร์เฉพาะกาลเนี้ยในสัปดาห์เนี้ย ผมก็จะสามารถเลือกสล็อตได้ว่าจะเอาซ้ายหรือขวา จะเอาด้านนี้หรือด้านนี้ดี ใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมยังไม่พอใจเนี่ย ผมสามารถรอในสัปดาห์หน้าได้ มันจะดูได้ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นตัวอะไร เออ ถ้าแบบในสัปดาห์หน้าเนี่ยมี monster ห้าดาวที่เราอยากได้เนี่ย เราก็จะรอเราก็จะรอเปิดสัปดาห์หน้า แต่ถ้าไม่ถูกใจตัวไหนเลย มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ หรือต้องการกำลังตามหาอะไรเงี้ยก็ ข้ามไปก่อน อ่าอันนี้ผมก็ไม่ถูกใจผมก็ข้ามไปก่อน แต่ว่าทำไมถึงผมผมต้องมาทำคลิปวิดีโอพูดเรื่องแบบนี้ใช่ไหมก็เพราะว่า ในสัปดาห์เนี้ย มันมี monster ตัวโคตรเทพสองตัวมันออกมาในหินคัมภีร์เฉพาะกาลด้วย นั่นก็คือแอมเบอร์กับนอร่า แอมเบอร์กับนอร่าเนี่ย ผมจะกดอันนี้แล้วกัน อันนี้คือผมมีหมดแล้วนะ แต่ว่าผมจะกดให้ดูแอมเบอร์กับนอร่าเนี่ยมันเป็น ตัวธาตุน้ำอย่างเงี้ย นี่นางฟ้าไซบอร์กธาตุน้ำแล้วก็นักเวทโทเทมธาตุไฟ มันเป็นตัวที่มีความสำคัญมากในการใช้ไต่หอคอยเว้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะ ที่ผมจะบอกก็คือในหอคอยที่เราจะรีทุกเดือนแล้วก็มาไต่กันเนี่ยเอาของอะไรพวกเนี้ย ถ้าผมใช้แอมเบอร์กับนอร่าผมจะไต่หอได้เร็วมากเว้ย ในสล็อตที่ผมจัดอยู่เนี่ยก็จะมีแอมเบอร์กับนอร่าอยู่เยอะเลย อ่า มันทำให้ผมไต่หออันนี้ได้เร็วมาก มันก็มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่า skill ของพวกเธอเนี่ย มันจะมี skill ที่พิเศษอยู่นั่นก็คือการทำลายเลือดศัตรูตามเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เลือดของมอนในหอเนี่ยมันจะเยอะมากมันจะเยอะกว่ามอนปกติเยอะมากถ้าเราไปโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะใช้เวลานานในการจบอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะฆ่า monster ในหอเนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้พิษครับพิษเนี่ยก็คือ debuff ที่มันจะทำลายเลือดอีกฝั่งตามเปอร์เซ็นต์หนึ่งพิษก็เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์เลือดอะไรทำนองนั้น แต่ว่าเจ้านอร่าเนี่ยมันพิเศษกว่านั้นก็คือ skill สี่ของเธอเนี่ย มันสามารถ เอ่อระเบิดพิษได้ทันทีอะแบบว่ายิ่งอีกฝั่งมี debuff อยู่บนหัวมากอะมันก็จะทำลายเลือดตามเปอร์เซ็นต์ได้มาก เออมันเป็น skill ที่แบบโคตรเจ๋งโคตรดีแล้วมันก็สามารถแจกพิษอะไรอย่างงี้ได้ด้วย อ่าผมหมายถึง skill สี่คืออันนี้ป่ะเอออันที่ชี้ให้ดูเมื่อกี้เป็น passive มันก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าเหมาะในการเอามาไต่หอที่แบบมอนอีกฝั่งมีเลือดเยอะมากแอมเบอร์ก็เหมือนกัน แอมเบอร์เนี่ยก็คือ เธอก็มี skill แบบนั้นเหมือนกันแต่ของเธอเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกับนอร่าแหละแต่ว่ามันจะสาดมันกว่าแอมเบอร์ แอมเบอร์เนี่ยแบบว่ามันจะสาดเป็น skill หมู่เลยอะโจมตีโจมตีศัตรูฝั่งเอ่อดอกละ สองถึงสาม ครั้ง แล้วแบบมันมี passive ที่จะทำลายเลือดอีกฝั่งตาม debuff ที่มีอยู่บนหัวของอีกฝั่งด้วยอะ มันก็เลยเอามาเล่นคู่กับถ้าเอามาเล่นคู่กับนอร่าเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหไต่หอเพลินเพลินมาก ใครเป็นสายไต่หอเนี่ยต้องเอาตัวนี้แล้วถ้าจะไต่หอ Hell เนี่ยมีสองตัวนี้คือจะไต่หอ Hell สบายขึ้นมากหรือถ้าไม่ใช่หอ Hell เนี่ยเป็นหอ hard เฉยๆ อ่ะผมจะให้คุณดูนะ ผมจะเล่นให้ดูด่านหนึ่ง อ่าชานก็ยุไป นอร่าก็สาด ก็สาดพิษไปเรื่อยให้ตัวสาดพิษสาดแอมเบอร์ก็โจมตีอันนี้มันจะสุ่ม skill เดี๋ยวรอดูแอมเบอร์สาดนะฮะ เมื่อกี้แอมเบอร์ออก skill โง่ไปแล้วออก skill หนึ่ง สาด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 เห็นไหมเลือดอีกฝั่งมันหายไปเป็นข้อเลยแบบแป๊บเดียวจะจบแล้ว เนี่ยมันเอามาบอกไปใช้อย่างเงี้ยและที่สำคัญก็คือ แอมเบอร์เนี่ยมันจะสาดชิลมากเพราะว่ามัน skill มันนะถ้า up skill สองสูงสุดแล้วอะ cooldown มันจะแค่แบบสาม turn เองแบบว่าถ้ามันใช้ถ้าแอมเบอร์สาดแล้วแล้วก็ให้โฮมูลมืดเนี่ยใช้ skill ในการรี skill เนี่ยเออรี cooldown skill เนี่ย turn ต่อไปแอมเบอร์จะใช้ skill สาด skill อันนี้ได้ทันทีอีกรอบนึง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหสาดได้โกงมากอะ เออถ้ามาเล่นกับโฮมูลมืดอะนะ ผมเลยอยากจะแนะนำว่าเออถ้าคุณอยากจะไต่หอสบายเนี่ยทำทีมไต่หอสบายอะไรทำนองเนี้ย เนี่ยไอ้ตรงชานกับโฮมุนมืดเนี่ยใครๆก็หามาได้เพราะว่ามันเป็นบอลฟรีนะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ใส่บอลพิษไปอีกตัวเนี่ยให้มันช่วยในการสาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้คุณไต่หอได้เพลินมากเลยถ้าคุณมีสองตัวเนี้ยจากหอปกติอะหอ normal หอ hard คุณจะใช้เวลาไต่ในการประมาณห้าชั่วโมงจบใช่ไหมถ้าใช้ทีมปกติอันนี้ผมเคยทำไกด์อะไรมาแล้วนิดนึงแล้วก็เลยพอจะรู้เวลาหน่อยว่าเออถ้าใช้ทีมปกติ free to play ทั่วไปอะมันใช้ประมาณห้าชั่วโมงแต่ถ้าคุณมีแอมเบอร์กับนอร่าประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จบแล้วมั้ง คือมันมันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกด่านนะบางด่านเราก็ต้องใช้ตัวตีบอสอะไรไปแต่ว่ามันก็ทำให้เรากวาดด่านส่วนใหญ่ได้เพลินมากอะ ถ้ามีแอมเบอร์กับนอร่านะ แต่ทีนี้ผมจะไม่ได้ใช่ผมจะไม่ได้แค่แนะนำเฉยๆว่าผมจะมาเปิดให้ดูด้วยคือคุณก็เห็นใช่ไหมว่าใน ไอ ดี เนี่ยผมเปิดครบแล้วผมก็เลยไม่จำเป็นต้องเปิดหาตัวซ้ำมันมาอีกแต่ว่าอีก ไอ ดี ผมไม่ใช่อย่างนั้นด้วย คือเราคงเรียกว่าอีก ไอ ดี ไม่ได้เพราะว่ามันอยู่อีกคนละเซิร์ฟนะมาผมจะกดย้ายเซิร์ฟในเกมนะครับจากเอเชียไป global อ่ะอันนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟ global แล้วนี่ยังเป็น ไอ ดี เดียวกันอยู่แต่ว่าแค่กดย้ายเซิร์ฟนะฮะ เอ่อข้อมูลทุกอย่างมันก็เลยจะไม่เหมือนกันเนี่ยแอมเบอร์กับนอร่า ไปเลือกผมยังไม่มีนะเว้ยมันขึ้นเป็น อันนั้นเครื่องหมายตัว N ก็แปลว่าผมยังไม่มี โอเค ผมต้องการแค่น้องสองตัวนี้แหละทีเนี้ยใน global เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยเพราะว่าผมมีมอนไต่หอครบทุกตัวแล้วมันยกเว้นแอมเบอร์กับนอร่าแล้วก็อาริยาแล้วก็มานาม คือผมไม่ชอบไต่หอเฮลเว้ย ในหอเฮลแต่ว่ามอนที่มีเนี่ยมันยังขาดแอมเบอร์กับนอร่าอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้ไต่หอเฮล เดี๋ยวผมให้ดู คือสูตรในการไต่หอเฮลเนี่ย เราก็เคยมีประสบการณ์จากที่มันนั้นมาอยู่เดี๋ยวดูไกด์ใน Discord ผม อย่างอันนี้ที่คนอื่นเขาเอามาแชร์กัน อ่าอย่างของคุณเบอร์เกอร์แล้วกันเนาะหอล่าสุด ผมจะมีอะไรอย่างนี้ครบเลยไว้แต่ผมจะไม่มีแอมเบอร์กับนอร่า มีเกือบครบเลยแฟรี่คิงลมผมน่าจะมีแล้วก็มังกรลมน่าจะมีหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะ เอเดี๋ยวให้เดี๋ยว ไหนดูซิไหนดูซิผมก็ลืมลืมไปแล้วว่าผมมีตัวอะไรบ้าง เนี่ยคุณดูผมมีมังกรลมเว้ยตัวนี้เอามันมาไต่หอเฮลได้เว้ยเป็นตัวที่จำเป็นมากๆแล้วตัวเนี้ยแฟรี่คิงลมก็มีเว้ยเซิร์ฟ global แต่ที่เอเชียไม่มีนะเว้ยมังกรลมมังกรลมกับแฟรี่คิงลมอ่ะแต่ที่ global ดันมีเว้ยคือมันจะขาดคนละอย่างกันนะเซิร์ฟเอเชียผมจะขาดเจ้ามังกรลมกับแฟรี่คิงลมแล้วก็อาริยาที่เป็นนักเวทโทเทมน้ำส่วนที่ เอ่อที่ global เนี่ย มีมังกรลมนะมีแฟรี่คิงลมนะแต่ไม่แต่ไม่มีแต่ไม่มีตัวที่จำเป็นที่สุดก็คือตัวนอร่ากับเอ่อนอร่ากับแอมเบอร์อะ มีชิซุกะด้วยชิซุกะเนี่ยแบบเป็นตัวที่แบบไม่มีอะไรมาแทนได้ชิซุกะ เออชิซุกะโอเมียวน้ำโบโบก็มีเว้ยมันพร้อมที่จะไต่หอยเฮลมากอะขาดแค่นิดเดียวเองอะขาดไม่กี่ตัวเอง เออมังกรน้ำเนี่ยก็ต้องใช้นะมังกรน้ำมันก็จำเป็นในเชิงหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวกันนะแต่ว่า มังกรน้ำไม่มีเหรอ ผมมีผู้กันลมโอ้ยผู้กันลมก็มี โอ้โหก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าถ้าที่เกาะที่โกโบผม มีแอมเบอร์กับนอร่าเนี่ยผมก็จะมีความสุขมากครับ โอเคแต่ scroll ชิ้นส่วนคัมภีร์เฉพาะกาลผมจะมีน้อยหน่อยนะเปิดได้แค่ประมาณสิบยี่สิบเท่าไหร่วะ ประมาณยี่สิบแปดครั้งปะ อ่าห้าสิบคูณยี่สิบแปดก็ได้พันสี่ร้อยป่ะวะ ขอผ่าได้ไหมขอแบบผ่าได้สองตัวเลยได้ไหม นะขอเธอแอมเบอร์ กับนอร่านอร่ามันเอามาตีบอสได้นะ โอ้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟ global เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่ เศษคัมภีร์เฉพาะกาลก็เลยเหลือน้อย โอ้โห มันก็ได้ยากเลยนะ กว่าจะ drop แต่ละทีก็ drop เป็นเศษ เฮ้ยเฮ้ย มันเห็นกระตุกนิดนึง โอ้ สิบใบสุดท้าย แม่งเด้งมาให้เติมเป็นเพชร แอคนั้นก็น่าจะมีคนเติมเยอะนะ เพราะว่ามันล็อก monster ที่จะได้เลยอะสามตัวห้าดาวอะ ก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ถึงก็เติม เอ้ย ต้องมา โดนสลัดไฟ โอเคครับ ไม่พา นี่แหละ ต้องเป็นคนที่เล่นเยอะ แบบว่าหมั่นเล่นประจำ จะได้รวบรวมเศษคัมภีร์เฉพาะกาลเยอะๆนะครับ มันถึงจะแบบมีโอกาสในการได้ตัวที่อยากได้ ส่วนผมเล่นน้อยก็ พ่ายแพ้ไปตามระเบียบครับ <laughs> ผมจะกลับมาที่เอเชีย แล้วก็ปิดคลิปด้วยการยกตัวอย่าง monster ที่ผมเคยได้จากคัมภีร์เฉพาะกาลแล้วกัน เออเมื่อก่อนมันเป็นหินมโนนะ มันเป็นรูปแบบหินแล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบ scroll อันเนี้ยตอนผมเล่นใหม่ๆครั้งแรกประมาณเจ็ดปีที่แล้วอะผม ผมกดเล่นเลย ผมไม่ได้ดองหินจากคัมภีร์เฉพาะกาลเปิดหาตัวที่อยากได้นะผมมีอะไรผมก็เปิดไปหมดอะเออแล้วผมก็ได้แพนด้าน้ำเนี่ย อันนี้คือเป็นห้าดาวตัวแรกใน ไอ ดี ผมเลย แล้วก็เป็นตัวที่ได้จากคัมภีร์เฉพาะกาล เออก็คือตัวนี้เนี่ยแหละ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่เลยเว้ย <laughs> มันก็เป็นตัวที่ดีแต่มันไม่ได้แบบว่าจำเป็นอะไรขนาดนั้น ส่วนอีกสองตัวที่จำเป็นก็คือแฮก แฮกกังเนี่ยเป็นมอนที่เล่นใน อาร์ ที เอ เว้ย มันจะแบบถ้าพวก ถูกลบปั๊บเนี่ยมันก็จะเล่นเกตมาสู้ เออแล้วก็แทรก turn อะไรอย่างนั้น เป็นตัวที่ผมเล่นใน อาร์ ที เอ ในปัจจุบัน ตัวไหนวะ เนี่ยเป็นตัวหลักผมเลย อันนี้ผมตกมาหนึ่งทองอะแต่เมื่อวานยังอยู่สองทองอยู่นะ อันนี้คือไหลมาหน่อย <laughs> อันนี้ไงแฮกัง เล่นคู่กับไฟรี่หินมืด ส่วนเอก เออใช่แอมเบอร์ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ ผมก็เอาแอมเบอร์กับนอร่ามาใช้ใน ใน อาร์ ที เอ ด้วยนะมันเออมันใช้เล่นได้เว้ย เล่นได้ตั้งแต่ในหอยัน อาร์ ที เอ เลย และอีกตัวหนึ่งที่ผม ได้มาจากคัมภีร์เฉพาะกาลเนี่ยก็คือเป็น ฟินิกลม นี่ตัวนี้ นี่ผมได้มาจากคัมภีร์เฉพาะกาล คือมันมันมันจะโชคดีมากเว้ยตอนนั้นนะคือผมเปิดไปประมาณห้าสิบรอบเองมั้งคัมภีร์เศษคัมภีร์เฉพาะกาล แล้วมันเป็นรอบที่มันมีแฮกังกับ แฮกังกับเจ้าเทชาฟีนิกลมมันอยู่ในอยู่ในสล็อตนั้นด้วยอ่ะเออแล้วผมก็ได้สองตัวครบเลยเว้ย แม่งโคตรโชคดีอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่า ดีใจสุดๆอ่ะแล้วมันก็ทำให้แบบไอดีของผมโตแบบพรวดพราดเลยเพราะว่าไอเทชาเนี่ยมันเอามาฟาร์มอย่างนี้ได้อ่ะเห็นปะ เออมันฟาร์มพวก อเวจี hard ของ golem ได้แบบเพลินมาก ส่วนเจ้าแฮกังก็ไปเล่น อาร์ ที เอ ได้ทำให้ผมแบบเวลากดเจอออมืดก็เอาแฮกังไปสู้ เวลาเจอตัว ลบปั๊บอะไรก็แฮกังไปสู้ แฮกังโคตรดี เทชาก็โคตรดี แอมเบอร์กับนอร่าก็โคตรดีครับ ผมเลยอยากแนะนำกันแบบว่า คือถ้าคุณเลือกแบบระเบิดคัมภีร์เฉพาะกาลที่คุณมีในตอนนี้ มันจะทำให้ ไอ ดี ของคุณไต่หอได้แบบสบายชิบหายแบบว่าโคตรสบายเลยผมแนะนำเลย สำหรับคนที่แบบว่าชอบเล่นไต่หอ Hell อะไรเงี้ยนะ มันเอามาไต่ เอ่อปล่อยชิลในหอ hard อะไรก็ได้ โคตรดีจริงครับ ครับวิดีโอนี้ก็ คงต้อง ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ป่ะแต่คัมภีร์เฉพาะกาลอยู่ไหน อ่ะเราต้องปิดคลิปตรงนี้นะ ครับ ขอให้โชคดีกับแอมเบอร์กับนอร่านะครับ แนะนำเลยครับ เป็นตัวที่แบบว่ามีแล้วแบบ สบายใจขึ้นมากอ่ะ ส่วนอันนี้ผมก็ยังเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะระเบิดตอนไหนกำลังรอ ไฟรี่คิกลมกับมังกรลมมาอยู่ในสล็อตพวกนี้อยู่ ไม่รู้จะมาเดือนไหน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปเท่านี้แล้วฮะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ทำให้ผมมีกำลังใจทำคลิปคอนเทนต์เหล่านี้ต่อไปได้นะฮะ ก็รอเลื่อนอันนั้นก่อน พูดอะไรต่อดีวะ ก็บ๊ายบายนะครับ <laughs> ขอบคุณสมาชิกทั้งยี่สิบหกท่านที่ สนับสนุนกันมาเสมอนะฮะ ขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เพิ่มยอด watch time ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย